ถ้าพูดถึง Final Fantasy นะฮะ ก็เป็นเกม JRPG ที่อยู่คู่กับวงการเนี่ย สามสิบห้า ปีแล้วแหละ ตอนนี้นะปัจจุบันเป็นภาคหลักภาคที่ สิบสี่ ฮะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น MMORPG ในรูปแบบออนไลน์ ตอนแรก ๆ ที่ออกมานี่ โอ้โห คนบ่นกันยับเลยครับ ก็ได้รับการแก้ไขได้รับการอัป patch จนปัจจุบันเนี่ย มีแต่คนบอกว่านี่คือภาคที่ดีที่สุดของซีรีส์ฮะ การันตีจากรายได้ แล้วก็การันตีจากยอดผู้เล่นที่ถล่มทลายกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกอะ่ะ และนี่ฮะ คือ ห้า เหตุผลว่าทำไมคุณก็ควรไปเล่นเหมือนกัน ถ้าเป็น fanboy ของซีรีส์ Final Fantasy เอาจริงไม่ใช่ fanboy ก็ไปเล่นเถอะ มันดีฮะ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ เพราะมันคือ Final Fantasy ภาคหลักครับ ภาค สิบสี่ นี่เป็นภาคหลักนะฮะ หลายๆ คนถ้าเห็นไอ้คำว่าออนไลน์ หรือว่าเป็น MMORPG อาจจะนึกภาพไปถึงว่ารุ่นรุ่นผมเนี่ยจะนึกภาพถึง Ragnarok Online ที่เราไปเก็บวงเก็บเวลอะไร แต่ไม่ใช่นะฮะ ภาคนี้ภาคที่ สิบสี่ นะครับ ยังขับเคลื่อนไปด้วยเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เนื้อเรื่องที่ใส่เข้ามาเนี่ยถ้าพูดตรงๆ มันก็ เรายังเล่นเหมือนเป็น Single Player แหละ เนื้อเรื่องมันยังไปเป็น narrative อะไรแบบนี้ แต่เขาก็ใส่รูปแบบออนไลน์เข้ามาให้เราเล่นด้วยนะ รูปแบบออนไลน์เนี่ยเราก็เหมือนเวลาเราไป raid บอสเราไปลงดันอ่ะเราเล่นกับเพื่อนได้ แต่ถ้าเราไม่อยากเล่นกับเพื่อน ตัวเกมก็มี เอ ไอ มาให้นะ เขาจะจัด เอ ไอ มาให้แบบที่เหมาะสมกับเลเวลเรานะตอนนั้นอะไรแบบนี้ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยฮะ ภาคนี้ก็ยังคงธีมของ Final Fantasy ความเป็นนักรบแห่งแสงที่เป็นมาทุกภาค ภาคนี้ก็ยังโฟกัสกับตรงนี้อยู่นะฮะ แล้วจะบอกว่ามันตอกย้ำความเป็นภาคหลักที่ไม่ใช่ ดี แอล ซี ไม่ใช่ภาคเสริม ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันทั้ง epic ยิ่งใหญ่อลังการ มีเสียงหัวเราะปนกับน้ำตา โอ้โห โคตรสนุกเลย คือมันสนุกถึงขนาดที่ว่าผมไปเล่นเกมออนไลน์อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ด้วยความที่มันไม่ค่อยน่าติดตามอะไรแบบนี้ แต่กับ Final Fantasy ภาค สิบสี่เนี่ยโหไม่เคยกด skip สักครั้งเลยครับ เพราะมันกดไม่ได้ ไปไปไปข้อที่ สอง นะครับ เพราะมันคือสวนสนุกของเหล่าผู้เล่น Final Fantasy เลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเป็น fanboy Final Fantasy มาเล่นภาคนี้เนี่ยมีกรี๊ดแตกอะผมว่าหลาย ๆ คนเคยจินตนาการว่าถ้าสมมุติโลกโลกหนึ่งเนี่ยมันเต็มไปด้วยสถานที่จาก Final Fantasy นอกจากสถานที่ก็มีตัวละคร มี monster มีเวทอัญเชิญ มีมนต์อสูร มี summon มี esper อะไรต่างๆ มารวมอยู่ในโลกเดียวกันเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง มันเป็นยังไงใช่ไหมฮะคำตอบนะฮะ อยู่ข้างหลังผม เนี่ย Final Fantasy เนี่ยคือภาคที่รวมความ fan service ของ Final Fantasy ไว้ได้เยอะที่สุดแล้วครับ คือไอ้ความ fan service เนี่ยครับมันเยอะมาก ๆ เลยนะ ทั้งบรรยากาศกลิ่นกิมมิค เอางี้ดีกว่า Gold Saucer จากภาค เจ็ด เนี่ย มาทั้งยวงเลยฮะ มินิเกมก็มาครบเลยมียันโจโกโบเรซซิ่งหรืออย่างเช่นอเล็กซานเดรียจากภาค เก้า ก็มาอย่างนี้ สัตว์อสูรมาครบทุกตัวภาคนี้มีเพิ่มซะด้วยซ้ำนะฮะรวมไปถึงบอสที่จัดเต็มเลยแหละ ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ถึงภาค สิบสอง ก็มีในภาคนี้มาให้เล่นทั้งหมด แต่อีกหนึ่งจุดฮะที่ต้าว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะชอบกันมากที่สุดก็คือซาวด์แทร็กที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ มันทำให้เราเกิดความแบบ กลิ่นเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ อย่างเสียงนี้ไง ตื้อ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 โอ้โห ได้ยินแค่เนี้ย มันเหมือนได้ย้อนกลับไปเล่นภาคเก่าๆ อีกครั้งยังไงอย่างนั้นฮะ แล้วมันจะมีอยู่หนึ่งฉากครับที่ทางเราเนี่ยชอบมากที่สุดเลย มันคือฉากที่เราไปสู้กับออสมากับอเล็กซานเดอร์ จะบอกว่าตัวเกมอ่ะมันถ่ายทอดออกมาได้แบบ โหโคตรน่าประทับใจ เหตุผลข้อที่ สาม นะครับ มันเป็นเกม MMORPG ที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยฮะ คือพอได้ยินคำว่า MMORPG เนี่ยผมมั่นใจแน่นอนว่าหลายๆ คนแบบจินตนาการไปแล้วว่าต้องฟาร์มเยอะแน่นอนจะต้อง grinding ใช้เวลากับมันคลุกอยู่กับมัน ไม่ใช่ครับแอดแอดอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตัวเกม Final Fantasy สิบสี่ เนี่ยจะเน้นเนื้อเรื่องเป็นหลัก แล้วไอเนื้อเรื่องช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เล่นคล้ายๆกับ Single Player ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ ตัวเกมเนี่ยเอาเข้าจริงแล้ว การจะผ่านไอตัวช่วงเนื้อเรื่องหลักไปได้เนี่ยเราแทบไม่ต้องฟาร์มไม่ต้อง grinding อะไรเลยครับ เราก็สามารถผ่านไปได้ พอเราผ่านไปแล้วเนี่ยครับ ช่วง end game ใช่ไหมฮะ มันก็จะมี Daily Quest ให้ทำที่จะวนเปลี่ยนไปตามสัปดาห์ แล้วแต่ละ quest เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มี quest ไหนสัก quest ที่เราจะต้องไปคลุกไปฟาร์มไปใช้เวลาอยู่กับมันอะไรขนาดนั้นฮะ สุขภาพไม่เสีย แต่อย่างไรก็ตามฮะ ด้วยความที่ Final Fantasy สิบสี่ ออกมานานแล้วแหละ ตัว expansion นี่ก็ปาเข้าไปตัวที่ สี่ แล้วอะนะ อย่าง Endwalker นี่ถ้านับเป็น patch มันคือ patch ที่ หกจุดศูนย์ เข้าไปแล้วอะถ้าคุณเริ่มเล่นใหม่ คุณต้องเริ่มจากตัว สองจุดศูนย์ ไปที่ หกจุดศูนย์ เนี่ย ถ้าเล่นแบบไม่รีบอะไรเลยนะ น่าจะจบในเวลาราวๆ หนึ่ง เดือนฮะ ถือว่าคุ้มมากๆนะเนี่ย ข้อ สี่ นะครับ ก็เพราะว่าตัวเกมเนี่ยรองรับทั้งผู้เล่นสาย casual และสาย hardcore คือถ้าคุณเป็นสาย casual เนี่ยพอคุณจบในตัวคอนเทนต์เนื้อเรื่องอะไรต่างๆ นานาชีวิต daily ในแต่ละวันในเกมของคุณเนี่ย คุณก็จะออกไปตกปลานู่นนี่นั่นกับเพื่อนออกไปเจอเพื่อนไปสังสรรค์ไปสังคม อาจจะมีการถ่ายรูป หรือมีการแบบหาชุดมาแต่งตัวแฟชั่น แล้วแฟชั่นในเกมนี้เนี่ยเขาจริงจัง gaming นะฮะ ถึงขนาดมีเป็นแบบแฟชั่น report ที่คุณสามารถแต่งตัวเพื่อไปอวดกับ เอ็น พี ซี ทีนี้ถ้า เอ็น พี ซี เขาประทับใจในชุดของคุณเนี่ย คุณก็ได้รางวัลกลับมา นี่จริงจังถึงขนาดว่าหลาย ๆ คนเขาแซวกันว่าไอ้ระบบถ่ายรูปการถ่ายรูปของ Final Fantasy สิบสี่ เนี่ยแทบจะเป็น End Game Content ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ หรือถ้าบางคนอาจจะชอบ Life Skill นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาที่บอกไปเมื่อกี้ มันก็จะมีตัดไม้ขุดแร่ทำอาหารเย็บผ้าตีเหล็ก เสร็จแล้วเอาไปขายได้ หรือจะเก็บเงินเพื่อนำไปซื้อบ้านก็ได้นะ โดยบ้านในเกม Final Fantasy สิบสี่ นะฮะ เราจะเป็นเจ้าของที่จริง ๆ ด้วยอ่ะ มีที่ตั้งจริง ๆ อยู่ในเกม ไม่ใช่บ้านแบบ Instant นะ แบบเกมอย่าง Black Desert หรือว่า Genshin Impact ที่วาร์ปเข้าไปด้านในแทน ทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเปิดคาเฟ่ roleplay ให้ผู้เล่นเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันฮะ และมันยังมีอื่น ๆ อีกมากมาย โดยจะเรียกว่า Final Fantasy สิบสี่ นี่เป็น Second Life ของผู้เล่นเลยก็ว่าได้ ส่วนสำหรับผู้เล่นสาย hardcore นะฮะ ที่คุณต้องการความท้าทายช่วง End Game เนี่ย ตัวเกมเขาก็จัด raid บอสที่แบบเป็นรูปแบบยากมาก ๆ มาให้อยู่แล้ว อย่างเช่นข้างหลังผมนี่ดูดิ บอสตัวเดียวผู้เล่นเป็นหมู่บ้านเลยอะ โดยเกมนี้นะฮะ ก็จัดให้ตามความต้องการเลยกับทีม แปด คนและ ยี่สิบสี่ คนที่จะแบ่ง role ตามหน้าที่กันไปนะครับ ร่วมกันต่อสู้กับบอสสุดโหดที่จะแบ่งเป็นระดับชั้น โดยของรางวัลก็คือเกียร์สุดพิเศษฮะที่จะหาจากที่ไหนไม่ได้ และสัตว์ขี่ที่ถ้าคุณมีอยู่เนี่ยคนเห็นร้องว้าวแน่นอน นอกจากนี้นะครับ ตัวเกมจะมี raid ระดับความยากที่เรียกว่า Ultimate ที่นอกจากจะโหดจนต้องร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย ผู้เล่นเนี่ยครับจะต้องมีแรงกายและแรงใจร่วมกับเพื่อนๆที่ช่วยเหลือกันจัดการบอสตัวนี้ให้ได้เลยครับ โดยของรางวัลที่คุณจะได้จากบอสที่ไปตีมาฮะก็คืออาวุธสุดพิเศษที่คุณไม่สามารถไปหาได้จากที่ไหนเลย แต่ที่เท่กว่าอาวุธอีกอะคือฉายาที่จะติดตัวคุณไปว่า ข้านี่แหละ คือสุดยอดตำนานว่ะโอ้โหโคตรเท่ เหตุผลข้อสุดท้ายครับก็คือ Final Fantasy ภาค สิบสี่ เนี่ย เป็นเกมที่มี Free Trial ได้โคตรคุ้มและมันยาวมากๆฮะมันยาวถึงขนาดที่ว่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึง หกสิบ เนี่ยนะ คุณเล่นฟรี และระหว่างที่เล่นฟรีเนี่ย คุณสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้ด้วย คุณสามารถเล่นได้จนถึงช่วง Heavensward หรือว่าประมาณ patch สามจุดศูนย์ ราวๆนั้น ถ้าเป็นเล่นตามปกตินะ วันละชั่วโมง สอง ชั่วโมงนี่เผลอๆผมว่ามีเป็นอาทิตย์อะฮะ ดูสิว่ามันคุ้มขนาดไหน แล้วตั้งแต่หนึ่งถึงหกสิบ พอถึง หกสิบ ปุ๊บ ถ้าคุณติดใจคุณไปต่อฮะ จ่ายค่าบริการค่าเล่นเนี่ยประมาณเดือนละ สี่ร้อย กว่าบาท ถ้าคุณไม่ติดใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำไมคุณควรไปเล่น Final Fantasy ภาค สิบสี่ ครับ ถ้าใครที่สนใจจะเข้าร่วมเป็นนักรบแห่งแสงนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ไปดาวน์โหลดไอตัว Free Trial กันง่ายๆ แต่ก่อนที่จะไปกดลิงก์เนี่ย อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe และจะน่ารักมากๆ ถ้ากดแชร์ให้ด้วย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าคุณเป็น fanboy Final Fantasy คุณห้ามพลาดครับ